แฉกันอย่างเงี้ยเอาเอาให้ตาย
ทำไมท่านทำอย่างนี้อ่ะ
ถามจริงๆตั้งแต่อยู่กันมาเนี่ยผมเคยนอกลู่นอกทางไหม
เคยค่ะ
ไอสัตว์นี่ฉากรวมเซียนมั้ย
ตอนที่ท่านไปเมืองจีนอ่ะท่านไปหาเราที่ห้องทุกวัน ฮะแล้วท่านอยากกับข้าวที่ดูสิให้มาให้อ้วนอีก
โอ้โหเฮ้ยดูสิเจ้าสำนักโหเล่นโกอินเตอร์ด้วย ใครอะเธอ
ว่าชื่อเจ๊หง บ้านอยู่หัวหินเมชีพหาหอย
อ้าวคนละมุก
ท่านจะไปไหนท่านจะไปไหนท่านจะไปไหน
ไม่มาแฉกันทำไมอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมท่านทำแบบนี้อ่ะฮะ
มันไม่ได้มันแฉมันอย่างเงี้ยไม่ได้เลย
แล้วทำไมไปหาอ้วนเลยอ่ะฮะ
มันก็ไม่ควรมาพูดอย่างนั้นมันจะแฉกันอย่างเงี้ยฮะแฉกันอย่างเงี้ยเอาเอาให้ตาย
ทำไมท่านทำอย่างนี้อ่ะ ทำไมไปหาอ้วนเลยท่านติดใครท่านติดใครท่านมีใครหรือเปล่า
ไม่ใช่ติด ไหนๆก็บอกความจริงเลยแล้วกัน
บอกมาบอกมาบอกมาเลย บอกมาเลยถ้าถ้าบอกมาเลยต้องมีใคร ไอ้ยะ ว่าอะไรชิครับ
อ๋อมึงนี่เอง นะข่าวกูกำลังแรงๆเลย เสือกปล่อยคลิปมากลบข่าวกูซะหมดเลย มึงนี่เองมึงก็เก็บแถวเมืองจีนทุกมณฑลแล้วใช่ไหมกูนี่กำลังกวาดจากภาคเหนือกำลังจะเข้ากรุงเทพอยู่แล้ว แป๊บเดียวเองหันหัวเรือไปภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ไหนก็มา
เฮ้ย